สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูรำไพอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะ สำหรับวิชาหน้าที่พลเมืองเรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนไปแล้วคือบทที่ 1 เรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น สำหรับในชั่วโมงนี้เราจะไปเรียนบทที่ 2 เรื่องวันสำคัญที่เกี่ยวกับชาติ ศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ผลการเรียนรู้ที่เราจะต้องปฏิบัติได้หลังจากเรียนจบชั่วโมงนี้แล้ว คือข้อ 2 ค่ะ เข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนบทที่ 2 เรื่องวันสำคัญเกี่ยวกับชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นบทสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ ครูได้เชิญคุณครูลูกปัดมาให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องวันสำคัญ ขอให้นักเรียนเตรียมหนังสือหน้าที่พลเมืองให้พร้อมนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 23 เราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกับคุณครูลูกปัดและก็เพื่อนๆของเราทุกคน หลังจากนั้นค่อยมาทำกิจกรรมต่อกับคุณครูรำไพค่ะ หลังจากได้รับความรู้จากคุณครูลูกปัดแล้ว เรามาทำกิจกรรมต่อกับคุณครูรำไพกันค่ะ ขอให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 29 นะคะ เราจะนำชื่อวันสำคัญที่อยู่ในหน้าที่ 29 ไปเติมลงในช่องว่างใต้ภาพหน้าที่ 30 ค่ะ เราไปดูภาพที่ 1 กันนะคะ ภาพที่ 1 เป็นวันสำคัญที่เกี่ยวกับศาสนา อิสลามค่ะ วันสำคัญนี้มีชื่อว่า วันอีดินอัดดาฮาค่ะ ต่อไปภาพที่ 2 นะคะ เป็นวันสำคัญที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธค่ะ วันสำคัญนี้มีชื่อว่า วันอาสาฬหบูชาค่ะ ต่อไปภาพที่ 3 ค่ะ เป็นวันสำคัญที่เกี่ยวกับชาติอีกวันหนึ่ง เนื่องจากเป็นวันพ่อแห่งชาติ และถือเป็นวันชาตินะคะ วันสำคัญนี้มีชื่อว่า วันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ ภาพที่ 4 นะคะ เป็นภาพวันสำคัญของศาสนาคริสต์ค่ะ วันสำคัญนี้มีชื่อว่า วันคริสต์มาสค่ะ ต่อไป ภาพที่ 5 นะคะ เป็นวันสำคัญที่เกี่ยวกับชาติอีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้มีชื่อว่า วันรัฐธรรมนูญค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เรามาทำกิจกรรมที่ 2 กันต่อนะคะ หน้าที่ 31 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม หน้าข้อความที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายผิดลงในวงกลม หน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องค่ะ เราไปดูข้อ 1 กันนะคะ ข้อ 1 วันมาฆบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ค่ะ ถูกหรือผิดคะ ตอบว่า ผิดนะคะ วันนี้จะต้องเป็นวันอาสาฬหบูชาค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ วันรัฐธรรมนูญเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานรัฐธรรมนูญ ตรงกับวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 ถูกหรือผิดคะ ตอบว่า ถูกนะคะ ต่อไป ข้อ 3 ค่ะ วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์เป็นวันที่ชาวคริสต์ระลึกถึงการประสูติของพระเยซู ถูกหรือผิดคะ ตอบว่า ผิดนะคะ เพราะวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นวันที่ระลึกถึงวันที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ วันพืชมงคลกำหนดขึ้นในเดือนพฤษภาคม เพื่อระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกร ถูกหรือผิดคะ ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ วันพระหรือวันธรรมสวนะ ได้แก่วันแรม 8 ค่ำ วันแรม 15 ค่ำ วันขึ้น 8 ค่ำ และวันขึ้น 15 ค่ำ ถูกหรือผิดคะ ตอบว่า ถูกต้องนะคะ เรามาต่อกันที่ข้อ 6 ค่ะ วันจักรีตรงกับวันที่ 5 พฤษภาคมของทุกปีใช่ไหมคะ ตอบว่า ผิดนะคะ เพราะวันจักรีตรงกับวันที่ 6 เมษายนของทุกปีค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ ชาวมุสลิม หรือคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ เรียกว่าชาวมุสลิม ชาวมุสลิมจะร่วมกันประกอบพิธีละหมาด และร่วมกันเฉลิมฉลองหลังจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ถูกหรือผิดคะ ตอบว่า ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อ 8 ค่ะ กิจกรรมจุดเทียนชัยถวายพระพร นิยมจัดในวันรัฐธรรมนูญ ถูกหรือผิดคะ ตอบว่า ผิดนะคะ การจุดเทียนชัยถวายพระพรจะทำในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ ต่อไปข้อ 9 ค่ะ วันวิสาขบูชา ชาวพุทธจะร่วมพิธีเวียนเทียนในตอนค่ำที่วัด ถูกหรือผิดคะ ถูกต้องนะคะ ข้อสุดท้ายข้อ 10 ค่ะ วันเฉลิมพระชนมพรรษา คือวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ถูกหรือผิดคะ ผิดค่ะ เพราะวันนี้จะต้องเป็นวันวิสาขบูชาค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในบทที่ 2 เรื่อง วันสำคัญที่เกี่ยวกับชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับภาระงานชิ้นงานที่เราจะต้องทำในชั่วโมงนี้นะคะ มีดังนี้ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบประเมินตามตัวชี้วัดวิชาหน้าที่พลเมืองหน้าที่ 4 นะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนหน้า 34-35 จำนวน 10 ข้อค่ะ สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนสู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ